3 วิธีให้เขาติดใจคุณ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกครับ create competition ในที่นี้หมายถึงนะครับให้เราพูดตรงข้ามนะครับกับสิ่งที่เขาเป็น เช่น ถ้าเกิดเขาถามว่าคุณชอบผู้หญิงแบบไหน แล้วถ้าเกิดคนที่คุณคุยด้วยนะครับเป็นคนที่ผู้หญิงผิวขาว คุณบอกไปเลยครับว่าอ๋อฉันชอบผู้หญิงผิวคล้ำการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณค่าในตัวเขาลดลง แล้วเขาอยากจะต้องพยายามมากขึ้น เพื่อจะพิชิตคุณให้ได้ ข้อ 2 ครับใช้กฎ push and pull คือให้เราหาข้อด้อยของเขาเล็กๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็หาจุดเด่นชมเขานะครับ เช่นนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่พูดช้านิดนึง คุณก็บอกไปเลยว่า เนี่ยคุณพูดช้าไปนิดนึงนะอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ส่วนบุคลิกของคุณส่วนอื่นเนี่ยโหของคุณเนี่ย perfect หมดทุกอย่างเลยเนี่ยฉันไม่เคยเจอใครเลยที่แบบบุคลิก perfect เท่ากับคุณเลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ คือตำหนิเขาเล็กๆ ในจุดเล็กๆ แต่ว่าที่เหลือชมเขาแบบเวอร์วังอลังการ ข้อ 3 ครับ create love triangle คือให้ทำตัวเรานะครับ เหมือนว่ามีคนต้องการอยู่ตลอดเวลา เวลาถ่ายรูปก็ถ่ายกับท่ามกลางเพศตรงข้ามนะครับทำให้เหมือนกับว่านะครับมีคนน่ะตามจีบเราอยู่ตลอดเวลา แบบนี้มันก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยครับอยากได้เรา สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อม หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนผมแนะนำให้ลงนะครับ Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณไปตลอดชีวิต ขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมว ขาดคุณไปแล้วเขาจะคิดฆ่าตัวตาย วันนี้นะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่เขาถูกใจนะครับคุณอาจจะไม่เห็นเขาอีกตลอดชีวิต ใครสนใจนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับหรือทักมาทางข้อความเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ